นะถ้าบอกว่าหม้อน้ำปีเนียมเนี่ยก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับรถมีอายุได้หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะเออถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ วันธรรมดาก็ขับไปทำงานได้ติดต่อธุระได้นะวันหยุด เสาร์อาทิตย์วันว่างๆขับรถออกไปเที่ยวนอกเมืองนะครับแม่ก็เรียกว่าครบเครื่องแล้วสุขสบายมากแล้ว รถแบบนี้นะครับถ้าเรา ดูดูอย่างดีนะครับตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะมันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับถึงหลักหมื่นเลยนะถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็มีแต่งพวกล้อกับยางนะครับยุคนี้สมัยนี้ส่วนใหญ่สเปคมันก็เล่นกันสิบห้า สิบเจ็ดนะนะล้อสิบห้าบ้างล้อสิบเจ็ดบ้างแล้วก็รัดยางก็แล้วแต่สไตล์ความชอบแล้วก็แน่นอน ต้องโหลดเตี้ยด้วย ท่านจะไม่พลาดทุกการติดต่อ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เอาไว้เลยครับ รถยนต์ทุกคันเนี่ยนะถ้าเรา ดูแลบำรุงรักษามันอย่างดีคำว่าอย่างดีในที่นี้ก็ให้มันได้ตามมาตรฐานของรถทั่วไปนะครับเช่น วิ่งหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐานถ้าท่านไม่รู้ท่านสอบถามช่างดูก็ได้ว่าควรจะเท่าไหร่จดบันทึกเอาไว้นะครับแค่นั้นนะครับรถมันก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดีรับใช้ท่านไปได้อีกนานเลยแหละ